ขออโหสิกรรมนะครับ
ให้ตั้งใจนะเป็นผู้ใหญ่ให้มีสูง ให้มีความสุขความเจริญแล้วก็ บวชเพื่อกายเพื่อใจนะ ตั้งแต่จิตกายใจบวชด้วยมีโอกาสและทำเลยลูกอโหสิกรรมให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่ง ที่
อืม ทำไงยกอันนี้ใช่ไหมลูก
เปิดมวยกัน
โอเค อ้าวโอเคสิ่งดีงามเด้อเราอุปสมบทอ่ะ
ขอขมานะครับ
อ่าอ่า
อโหสิกรรมให้ผมด้วยไม่ว่าจะเป็นมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมก็ดีขออโหสิกรรมให้ผมนะครับ
อ่า อ่าอ่า อ่าสาธุโอ้สาธุกับน้องกับนุ่งสาธุบุญ ดีแล้ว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 อย่าไปเอาพรรษานะ เดือนเดียวพอนะ <laughs>
ความเจริญเนาะ สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยนะ
ขอขมาอโหสิกรรม ไม่ว่าจะเป็นมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมก็ดีขออโหสิกรรมให้ผม
ครับโหสิกรรมให้นะ ความฝันแก กรรมให้กรรม โหสิกรรมให้ทุกอย่าง ครับมารัก
ลูกลั่ง
อืม
ลูกลั่ง
ลัง
เขาทำไงวะ
แล้วก็เปิดกลวย แล้วขอขมา ผมขอขมานะครับ ไม่ว่าสิ่งไหนที่ทำไป ขอให้พี่ทั้งสอง ยกโทษให้แล้วก็ อโหสิกรรมให้ผม ไม่ว่า จะด้วยลับหลังก็ดีหรือต่อหน้าก็ดี ทั้งกายหรือวาจาหรือการกระทำก็ดี ขอให้อโหสิกรรมให้ผม
ทำให้
เจ้านายสุเทพศรีพันธ์ กราบขอขมาอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิด ไม่ว่าข้าพเจ้า ได้ทำกรรมอะไรไว้ได้ล่วงเกินอะไรไว้ไม่ว่าต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดี ทั้งกายวาจาใจที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินไปขออโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด
โอ้สุดยอด
นี่ก็เปลี่ยนกันได้
ลุงปวดขี้เหรอทำไมทำหน้ากันนะ
สาง
ที่นาคร้องไห้ไม่ใช่อะไร
ไม่ได้ซึ้งเลย จะย้อยเข้าตา
ทาตัวเลยก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยทาหมดเลย
กล้องมันชัดแต่มันไม่มีการสั่น
โอ้ผิวผ่องแน่เลยกันเนี้ย
มากล้องมันจะชัดถ้ามือนิ่งๆนะ
เอาสิไปไม่ขัดละ เจอกันขัด
เวลาเราตัวใส่เงี้ยว่าวิธีคือ3 2 1
หน้าด้วยป่ะ
เวลามือเรา
ประมาณหน้าด้วย หน้าจะได้พองๆ ขัดเลยพี่ดาเนี่ยถูได้ละ
พ่อ
มาตานะ
ไอ้รู้
เอาผ้านี่อ่ะ
มีกระเป๋าด้วย
มือน่ะลูบเลย
อันนั้นช่วงนี้อยู่นะ
ปลาขาว
ผ้าขาวเอากระดาษนี่
กูวางอยู่ตรงบันได
เรื่องไม่อ่านหนังสือ
ขันเด้อขันเด้อ
เอาขันเด้อขันเด้อมา
มีพระมีอะไรอ่ะอะไรหลังยังล้างอาบน้ำ
นั่นแหละ
นะ
อาบแล้วก็พระพุทธมา
นะ
พุทธก่อน
น้ำหมดไหนไม่ต้องมาพุทธแล้ว
ต้องทาแป้งด้วยปะ
ว่าอะไรคะ
ต้องทาแป้งด้วยปะไม่ต้องใช่ไหม
ว่าแล้วทำไมเขาถึงเอาหน้าทาหน้าทั้งหมด เพราะว่าถ้าทาแค่แก้มจะแก้มจะเหลืองหน้าไม่เหลือง
หมดยังเอามาทาเพิ่มดิ
ว่าแล้วทำไมเขาถึงทากันหมด อุ้ยนับดูนี่
เอาสบู่ล้างตรงหน้านะพี่สาวเดี๋ยวเด่นเป็นเนี่ย
หน้าเหลือง แสบตาเด้อ
ตาตา
ตาไว้ตาไว้ ถ้ามันแสบหน้าเอามือลูบได้
เอ้า พอโทรมาหาแม่ทำไม อ๋อ พวกแต่ตัวก็พอนะสบู่เดี๋ยวน้อย ต้องโทรมาหาตัวน้อย
หมอหาอะไรก็ไม่รู้ในคอก็ยังสวยเลยนะ
เนี่ยไม่ไปดูเลยดีกว่าน่ะ
ทุลักทุเลทีม
ฮะ เออไปไปถ่ายวิดีโอหน้าหน่อย
พี่ชงเขาก็ถ่ายอยู่นะแม่
ถ่ายวิดีโอไม่ถ่าย
เออถ่ายอะไรได้ก็ถ่ายไปก่อนเถอะตอนเนี้ย
มงมง
เอานี่เต้นเต้นอ่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อุกาสะ
อุกาสะ
วันทามิพันเต
วันทามิพันเต
สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
อปราทัง
ธรรมะเมพันเต
ธรรมะเมพันเต
เอาวางวางวางไว้ข้างหน้าวางไว้ กราบกราบกราบ
ไอ้ลูกไปไหน
เอาหน้าที่ตรงนี้เดี๋ยว
เฮ้ยลิงลิงลิงเอาไป
มีแบงค์20ด้วย
เอาเก็บเก็บพี่ลูกเก็บเก็บ
เฮ้ยเสร็จแล้วหนูขอตะกร้านะ
นี่เราให้ไปตรงนั้น
เสร็จแล้วหนูขอตะกร้านะ
พี่สาวเอาอันนี้ให้หนูอันนึง
ได้ด้วย
โอ้เด็กไปไหนกันหมด
พีคข้างหน้าเยอะเลยพีคข้างบนเยอะเลย พีคนี่ข้างบน
หลายสายกินหน่อยมั่งเหรอ
แล้วฝามันไปไหน
ใครได้แบงค์ร้อยเอามาอวดด้วยเด้อ
ไม่รู้มันมีใบอะไรยุดอกอะไร
อยู่ในกุหลาบสีเงินเงิน
สีเงิน
ใครกุหลาบสีเงินจะเป็นแบงค์
แบงค์อะไรอ่ะ
เอาไอ้เฟิร์สถ่ายไปไหน
ไม่ใช่กุหลาบสีเงินอันนั้นบาทจ้ะ กุหลาบสีเงินจะเป็นแบงค์ร้อย
ไม่ได้
ไม่ได้แบงค์ร้อยนะ ตั้งไงมันยังพลาดเลย หลายอัน เอาเราแบงค์เอ้ยมันมีเอาแบงค์20ก็ใส่ตะกร้ามาแล้วมันเสียไปไหนแล้วเห็นแบงค์20อ่ะอ๋อ นี่แก้ม อันนี้เอาไปบูชา อันนี้เอาไปไว้ทำอะไรนะ
ก็เหมือนกับว่าเราบูชา
ใส่ไว้ก่อนนะ
เขาถือป่ะที่นี่เขาถือป่ะ
ไม่รู้
เก็บไว้ก่อนก็เดี๋ยวได้ตอนลงไป
ฮะ
ตอนเสร็จอะแม่ คนที่เราเป็นญาติอะเอาไปบูชาที่บ้านแม่เขาทำนั้นป่ะ ถ้าเอาเนี่ยไป
กุหลาบ
ไหน กุหลาบ
ใช่กุหลาบใส่แม่
โอ้โชคดี เอาน้ำน้ำน้ำแบ่งกันดูดเด้อ
เออกุหลาบแบบนั้นแหละแต่ว่ามีหลายอันอยู่
มีหลายอันแต่ไม่ได้ว่ามีทุกอันใช่ไหม
มีหลายอันอยู่นะ
อันนี้สวยมากเลย
เขาบอกว่าสวยๆใครเอาไปแลกที่พักได้ด้วยพี่พักรับแลก
อ๋อนี่ไงโอ้โหสวยเนี่ย
เออ
รู้สึกว่าประมาณ1,100
แล้วอันนี้ล่ะมันแน่นหนาห่อกุหลาบอ่ะเฮ้ย ตรงมัดสีแดง
เป็นแบงค์ร้อย
ได้จะเด็ก
ไม่แน่นหนาขนาดนั้น
มันไม่เจอเหรียญว่ะ
มันไม่เจอเลยเหรอ
มันไม่เจอเหรียญว่ะ
เป็นแบงค์หรือว่าไม่เจอเหรียญนะหรือว่าไง
มีเหรียญเหรียญ
ลุ้น
มันลุ้น
มันมีหลายอันนะเราลุ้นอยู่อันเดียวเองเหรอ
แล้วไปอีกอันนึงไปไหนล่ะ เออแล้วใครเก็บได้มั้งวะ
เขาไม่เจอเลยเหรอหนูเว้ย
ไอ้สองคนไม่เจอเลยจะได้แล้วก็ไป
แบงค์50เอาแบงค์50ไปเลยแสดงว่าแบงค์ร้อยอยู่ตรงไหน
แบงค์ร้อยอยู่ไหน
แม่ รู้ไหมตอนแม่เก็บใส่กระเป๋าแม่ลืมเอานี้ไป
อุ้ยสวยฉันก็แกะนะ แม่ก็เก็บ
ฉันไม่ฟังไม่มีนะ
แม่ซื้อคืนมาแม่ให้20 บาท
เอามาสิเห็นลิงรักขโมยเอามา40 บาท
เอามาเดี๋ยวแม่จ่ายให้20 บาท
เดี๋ยวแม่จะบิดหนู
แม่ไม่บิดหรอกหนูได้ดอกสวยๆอะไรบ้างเดี๋ยวแม่ดูสิ
เอ้านั่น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 เกือบไป ไอ้มุ้ยเกือบถูกขโมย
อันนี้ก็สวย
เออ นู่น เห็นว่าเงินอยู่นู่น ลิงมันลักไปบ้างก็เยอะอยู่ไม่ใช่แบงค์ลงแบงค์ร้อยลิงลักไปแล้วเนาะ ถุงเท้านุ่นแม่กับพ่ออยู่นู่น
น้องแม่ไม่เอา
ตรงนี้
ภิกขุสังฆัญจะ ละพยาหังภันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินเย ปะพะชัง ละพยัง อุปสังฆทัง ตติยัง ปาหังภันเต สุจิระ ปรินิ ทุตัมปิ ตังภะคะวันตัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัญจะ ภิกขุสังฆัญจะ ละพยาหังภันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินเย ปะพะชัง ละพยัง อุปสัมปทัง อะหังภันเต ปะพะชัง ยาจามิ อิมานิ กาสายานิ วัฏฐานิ พะเหตวา ปภาเชถะ มังภันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ ทุติยัมปิ อะหังภันเต ปะพะชัง ยาจามิ อิมานิ กาสายานิ วัฏฐานิ พะเหตวา ปภาเชถะ มังภันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ ตาติยัมปิ อะหังภันเต ปะพะชัง ยาจามิ อิมานิ กาสายานิ วัฏฐานิ พะเหตวา ปภาเชถะ มังภันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ
เชื่อย่ามันแรง เปิดไหว้
ติดได้
เอา มัวใส่กระเป๋าอยู่นั่นเนี่ย
ที่ข้างบนเยอะเลย ที่ข้างบน
เว้ย
น่าจะไม่ได้อาบกันแล้ว
ลาตะกหัวเลยลูก
เว้ย
น่าจะไม่ได้อาบกันแล้ว
ลาตะกหัวเลยลูก
ไม่ล่วงเกินไปขออโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าได้เถิด ไม่ล่วงเกินไปขออโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าได้เถิด
ได้เต็มที่แต่หลังจากนี้จะไม่ได้
แก้มอย่าแสดงความภายในใจออกมาไม่ดี
เปรี้ยวเปรี้ยวหรือว่าจะชันยิ่งกว่าเดิมไอ
สะกิดหัวเลยเนาะ
ขอเอาตรงนี้หน่อย
แม่สายไม่ได้มี แล้วมันไปเฟ้นเองอ่ะจะรู้ได้เนี่ย
พ่ออาบน้ำแล้ว
เอาตาสั่นแล้วเนี่ย
นี่เป็นพัดนี่นะ เป็นได้ไหม
อะไรเดี๋ยวพี่
พื้นที่ด้วย
เดี๋ยวพุงหน่อยดิ
จับตา
ล้างให้เรียบร้อยนะ ล้างให้หมดทุกที่
อาบเองในห้องมันก็ได้ มันไปถูไหมนะมันรู้ว่า เออต้องไปห้องน้ำเองให้ถูเองบ้างอ่ะ
ได้เต็มที่แต่หลังจากนี้จะไม่ได้
ก๊ะอย่าแสดงความภายในใจออกมาไม่ดี
เก็บไว้ผ้าไว้ใช่ไหม เก็บผ้าที่มัน ออกมาได้ไปเจอ มันเจอหลง
เปรี้ยวเปรี้ยวหรือว่าจะสั่นยิ่งกว่าเดิมไอ
สะกิดหัวเลยเนาะ
ขอเอาตรงนี้หน่อย
แม่สายไม่ได้มี แล้วมันไปเฟ้นเองอ่ะ
พ่ออาบน้ำแล้ว
เอาตาสั่นแล้วเนี่ย
นี่เป็นพัดนี่นะ เป็นได้ไหม
อะไรเดี๋ยวพี่ พื้นที่ด้วย เดี๋ยวพุงหน่อยดิ
จับตา
ล้างให้เรียบร้อยนะ ล้างให้หมดทุกที่
อาบเองในห้องมันก็ได้ มันไปถูไหมนะมันรู้ว่า เออต้องไปห้องน้ำเองให้ถูเองบ้างอ่ะ